ขึ้นบอครับขึ้นบอต่ออันนี้คลิปเลยคลิปนู้ยาวแล้ว <coughs> ฮัลโหลสวัสดีครับโยมกุ้งดั้มซิ่งครับ ต่อครับต่อ แต่ป่าเล่บนกวนเนียน บางคนเด็กก้ามาไม่ก็ไม่ยังไม่เคยเห็นดีครับก็มาในคลิปผมไม่ว่ากวนนี้มันโยบหรือ แต่ถ้าคนที่ ติดตามผมอยู่นานแล้วคือเล่ผมอยู่ตั้งนานแล้วก็รู้ว่าโยบหรือครับกวนนี้ แต่กวนน้อยนี่ รุ่งนะครับรุ่งว่าไอ้กวนเดี๋ยวไปวิ่งกับวิตาจิปีศาจแดงขึ้นไม่ได้พัดรอแล้ว ปีศาจแดงพัดรอแล้วเก็บดิ <laughs> ขึ้นไหมขึ้นไหมปีศาจแดงขึ้นไหม อ่านก้าแล้วปีศาจแดงขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นไป มันปัดโลนะวะถึงนั้น โอ้โดดกับโดดโดดโดดแล้วตอนนี้ ยอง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 อยู่เลย ซับเป็นลมแบบนั้นไปแล้ว ขึ้นไปได้ โอ้ปัดกับปัด เนื้อปัดจริงอะปัดโล มันดินมันปีไหนแกอาจารย์ไหนแกทำไอ้ แตงแต่เป็นลุ่มเลยอะมันดินมันยังไม่จับอยู่ตัวที่มันปัดโล แต่พอวิ่งร่องร่ำรบร่องร่ำคนร่องร่ำเดียวดินมันแน่นก็ ไม่ปลื้อแล้วครับ ตอนยิวนี่ไม่ไปได้จริงตอนยิวนี่ โดจอ อันนี้บ่เดี๋ยวเราวิ่งกับอิตาชิอันพี่น้องอันนี้โยลังบ่อันนี้ลังเกากวนรุ่งอันนี้ลังเกาอันนี้ เดี๋ยวเราวิ่งกับอิตาชิอันนี้โยเอ็นหยดมาอยู่นี่ อันนี้ตะเล่อดีตหยดมันเป็นหยดหยดหยดอย่างงี้นะอันนี้ อันนี้หยดอันนี้อันนี้กวนอันนี้แต่เราวิ่งกับอิตาชิ ตามว่ากวนนี้เลย กวนนี้รุ่งว่า วันนี้รุ่งว่าผมว่า เป็นรอยต้องรอยเม็ดเล็กรุ่งกันไป กัดรอยเม็ดได้มั้ง ความรุ่ง ตัวไม่ตึง จะในแต่งตั้งไม่ได้เตียบ จอดท่านี้ครับ ไม่จอดท่านี้ไม่ได้เลย เงี่ยงขึ้นไม่สุดทีพี่น้อง นู่น นู่นก็บนนู่นนะ สุดต่อสุด นี่ยังไม่สุดที อันนี้ทางลง ทางที่เราขึ้นมากันเดี๋ยว นู่นบ่อดินผู้พัน ซึ่งอันบ่อดินเรา แต่ว่าเรามาวิ่งกับอิตาชิหนแรกเลย แต่ว่าเราไถรถขึ้นควนไม่รอดนะ ไถลงไว้ใต้ต้นบานไทย ใต้ 308 ไฮเทค ใต้เก็ต 336 อันนี้บ่ออันนี้ครับ บ่อแต่ไอ้นี้เนี่ย อันนี้แต่ว่างๆ เนี่ย บ่ออันนี้ ควนสูงนี่ครับ ผมขึ้นไปขี่ไปได้ของเลย แต่ไม่เอาวัยรุ่น กับของแง่บ่าวกันว่างั้นแหละครับ กับของลานเตนาวงกัน นั่นขึ้นไปเอาบนบ่อนี้นะ บ่อสูงนี่ หลายปีแล้วพี่น้อง แล้วผมมาอยู่ 20 ได้มั้งว่างั้น 20 หยิบเหลือ ไม่หยิบเหลือ ไม่ใช่ 20 หลังจากผม วันผมยังอยู่โอราปันเลยกัน แล้วก็ผมยึดโอราปันกี่วันไม่รู้ แล้วก็นี่มาขับของนี้ ของลานเตนาวง มาขับได้ ตอนนี้ไม่รู้ ลานเตนาวงกะ นี่วิ่งบนควนนั้นนี่ ตั้งเหี่ยวตั้งขี้ไปได้ของแล้ว ทุกวันนี้ถามว่าโตขึ้นเลยไหม ไม่แล้วครับ ไม่เอาแล้ว เป็นควนสูงแบบนั้นเด้อ บ่อนี้สูงกว่าเพื่อนครับ อันนี้บ่อนี้ แต่อันนี้ก็ท่านนี้แล้วนี่วันๆ แต่นั่นแน่นอน เคยไล่กันนะ ว่างั้น เดี๋ยวมาเบรกแตกมั่ง พลิกมั่ง ไล่กัน ไล่กัน จงว่างั้น นั่นแหละ ไปครับ แสดงขึ้นไปแล้ว <coughs> ขึ้นเกียร์ 1 ว่า ขึ้นเกียร์ 2 พลาด แต่เดี๋ยว เกียร์ 2 มัน ดินมันยังไม่อยู่ตัว เพื่อมันแต่จับ แต่เดี๋ยวมันโดด ขึ้นเกียร์ 1 แน่นอนว่า ดินมันยังไม่อยู่ตัวนี่ แต่ว่าจะไหนแต่งไว้ ปล่อยมันแข็งก่อน เนี่ย นี่มันหินเกล็ดเลยไหม หินมันร่วง ร่วงจากเดี๋ยววันนั้นนี่ หินมันคลุกลงมา มันหินเกล็ดเลยเนี่ย แต่ยังไง ไอ้ได้มาตักได้รอบได้รถไป แต่กับไอ้ที่ก็ตัก จากคนตักกัน ด้านเหนือทั้งนั้น ว้าว ในที่สุดเราก็ขึ้นมาจนได้ โอ้ ขี้ช้างเว้ยพี่น้อง นู่ ขี้ช้างเว้ย อันขี้ช้างแล้วนี่ ก็เลี้ยงช้างนะ ลานกว้างมันทนำบอลไล่ไอ้นะ ลมปัดร้อยพี่น้องเออ ลมปัด วิ่ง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 เลย มาด้วยกันเลย โอ้
เอฟลมกับตายแล้วยังกี่ยาง
ไก่ ครับแล้วกันนี่ กง
ยังกี่ยางเอฟลมกับตายแล้ว เอฟลมจบอยู่
หนาผู้ใหญ่แป๊ก
ยางกี่หมดนี้
ขึ้นเกียร์ไหนมาแม่เตือน ไม่รู้ไก่ครับเลย เดี๋ยวนู้นเพื่อนผมครับอยู่เลย จาโหน เพื่อนผมเดี๋ยวนู้นครับอยู่ ไม่รู้ไปไหนเลยเพื่อนผม ต่อกับต่อ ไม้ ถ้าเราคุดแต่ลางวันนี้โอ้ อัดมันอัดอันนั้นเลยโอ้ไง ชอบลูกไปเลย อ่านหมื่นเดียวครับ อ่านหมื่นกว่าเที่ยวได้เริ่มขึ้นแล้ว วันที่3 มกราคม 2566 ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งเลยครับ ไปแล้วเริ่มแล้วไม่ประสบความสำเร็จบนตก ได้ดีเลย ฮัลโหล มาแล้ว195 195 195หลังกว่า ตีเด็ดลานไม้ <laughs> โอ้เคยครับพอลุงเลยครับกล้องตะวีมงคลหนึ่งคน กล้องนู้นเกี่ยวกับตรงงกอยู่เหล็กนู้น ได้มาครับกี่วันแล้ว
ฮะ
มาครับนี่กี่วันแล้ว
ไม่กี่วันเดียว
กี่วันเดียว <laughs> ผมว่าเคยได้ก็จะปุ่นๆนะ
วันเด้อ ไอ้ร้อยอยู่นี่ กินออกก่อนว่า
ได้เริ่มกันแล้วครับได้เริ่มกันแล้ว แถวแรกออกแล้วครับแถวแรกออกแล้ว แถวสองกำลังอีกเข้า แถวสองแถวสองแถวสองกำลังก้าว แถวสามแถวสาม ไปครับแถวแรก แถวแรกลงพิเศษก่อน เพื่อความไม่ประมาท <laughs> เล่เบรกก่อนครับโยบหรือ แถวแรกถ้าเราไม่ มั่นใจลงพิเศษไปก่อนเลยพี่น้องเพื่อความมั่นใจเรื่องเบรก เพราะโบแต่ละทีเราไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่เพื่อนต้อง เทสเบรกก่อนว่าเบรกอยู่มันเพื่อมั้ง ต้องเทสเรื่องเบรกก่อนครับ สับหนึ่งเลยตรงนี้ ไม่เข้า ไอ้หาไม่เข้า <laughs> สับหนึ่งไปก่อน โอ้โหแข็งแข็ง ลงเกียร์หนึ่งครับ เดี๋ยวตอนลงรถไหนกันปิดเรสเล่นเกียร์ปิดเรสลงมา ปล่อยเต้นเล็กก่อนตรงนั้นถ้าเล็กเล็กโอเคก็ลงเกียร์หนึ่งได้ <coughs> เคยลงเกียร์สามเกียร์ร่องเกียร์สามเกียร์สี่ก็ไม่หวางครับเดี๋ยวเดี๋ยว ฝีมือของตัวเอง เดี๋ยวผมฝีมือไม่ถึงกันนั้น ลงปิดเรสมั้งเกียร์หนึ่งมั้ง ก็เดี๋ยวว่าเขาแล้วลงร้อยเกียร์ว่างลงก็ได้ก็เดี๋ยวเขาแล้ว <laughs> โอเคกับคลิปนี้ bye bye ผมสวัสดีครับ ตรงนี้เกียร์หนึ่งเอาไม่อยู่ <laughs> เด็กมันไม่กินตรงนี้เกียร์หนึ่ง อ้วมปักเกิน